วัสดีจ้า วันนี้ก็สิพามากินกระเพาะปลาเด้อจ้า คิดจะกินกระเพาะปลา สิ่งแรกก็สิเอาปีกไก่นี่เนาะจ้า ไปละลายก่อน และส่วนตัวนี้ก็เป็นกระเพาะปลาจริงๆ นะจ้า ซื้อมาจากเยาวราชนี่จ้ะ กิโลหนึ่งก็บ่ถืกนะ ถ้าเฮาซื้ออยู่นี่เด้ อยู่เยอรมัน สามตอนสามชิ้นนี่ สมัยก่อน 7-8 ปีนะ นี่ 7 กิโล ส่วนเห็ดหอมน่ะบ่ได้ใส่ดอก ข้อยก็สิใส่เห็ดผึ้งหวาน นี่จ้ะ แต่สิบ่ใส่หน่อไม้เด้อจ้ะเด้อ เห็ดผึ้งหวานนี่ก็เป็นของปีที่แล้ว ปีนี้ยังบ่ทันไปเสาะหา ใส่ของเก่าไปก่อน มีหยังก็กินกินไป แต่ตัวเฮาอยากกินกระเพาะปลาก็เฮ็ดมันไป อันใดแซ่บก็เฮ็ดไป <laughs> สิ่งแรกก็สิเอาปีกไก่นี่เด้อ ไปละลายน้ำแข็งก่อนจ้ะ จั่งสิมาเคี่ยวเฮ็ดน้ำซุป ถึงจะมาเป็นกระเพาะปลาได้ ส่วนกระเพาะปลาตัวนี้ก็ต้องเอาไปแช่ในน้ำเย็นก่อนนะจ๊ะ แช่ในน้ำเย็นเสร็จ ให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็เอาแป้งมันนี่นะจ๊ะ คลุกนวดนวดนวดให้มันหายเหม็นหายคาว ก็ล้างน้ำดีๆ แล้วก็ต้องมาเฮ็ดกระเพาะปลาได้จ้ะ จั่งสิแซ่บ กระเพาะปลาชาวบ้าน เฮ็ดแบบใดก็แซ่บคือเก่านั่นแหละ บ่ได้เฮ็ดขายเนาะ สิ่งแรกก็สิต้มเห็ดนะจ๊ะเด้อ ต้มเห็ด ลวกเห็ดก่อน ของปีที่แล้วได้จ้ะ มีแต่ดอกอ่อนๆ ตอนนี้เห็ดนะจ๊ะเด้อ เดือดพอละ ตักขึ้นไปนอกน้ำเย็นเนาะ ถึงสิมาเคี่ยว ปีกไก่น่องไก่เนาะจ้ะ ทำกระเพาะปลา ไปเฮ็ดกระเพาะปลาตามใจข่อยเด้อ บ่ใส่หน่อไม้เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าข่อยปวดหัวเข่าข่อย กระเทียมจ้ะ ถึงเราไม่มีรากผักชี ใส่ก้านเซลเลอรี่เข้าไปก็ได้เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าทำเองกินเองเนาะ เม็ดพริกไทยเด้อจ้ะเด้อ ที่ต้มกระเพาะปลานี่แหละ อันนี้เกลือนะจ๊ะเด้อ เกลือ เกลือ กอไก่ ลอลิง เป็นน่องไก่นะจ๊ะ น่องไก่เล็กๆ แล้วก็เคี่ยวไป ก็ได้น้ำซุปหอมๆ หวานๆ เลยจ้ะเนาะ เคี่ยวไฟอ่อนๆ นะจ๊ะเด้อ เคี่ยวได้ที่แล้วจ้ะ อ่ะ ทุกอย่าง ตอนนี้ก็สิเอาเห็ดผึ้งหวานลงเด้อจ้ะเด้อ เห็ดผึ้งหวานนี่เฮาก็ลวกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แม่นลวกแล้วก็ต้มน้ำทิ้งจะหีบนี่แหละ ปีนี้คือสิบ่ได้ไปหาดอกเนาะเห็ด แล้งคักแล้งแน่อีหลีเยอรมัน Richtig oder halt?
Was?
Deutschland hat keine Regen mehr. กระเพาะปลาแบบง่ายๆ เลยเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้สิมาปรุงรสชาติเด้อจ้ะเด้อ ซีอิ๊วขาว อันนี้เป็นซีอิ๊วปรุงรสนะจ๊ะเด้อ ใส่เข้าไป เป็นกระเพาะปลา ไม่จินตนาการเขาเองนั่นแหละ น้ำตาลเข้าไป อายิโนโมโตะใส่เข้าไป อยากอร่อยอยากแซ่บก็ใส่มันเยอะๆ โอเค ปวดเอวคักเลยงานนี่ โอเค น่องไก่อยู่นี่ กระเพาะปลาลงไปเลยจ้ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวด้วยจ้ะ นะ ใส่เข้าไป สักพัก ปรุงรสอีกครั้งหนึ่งจ้ะ ปรุงรสไปหยัง ใส่แป้งให้มันนัว เป็นกระเพาะปลาง่ายๆ ที่เฮาอยากสิกินนั่นแหละ อร่อยมาก กระเพาะปลาของเรานะจ้า เป็นน่องไก่จิ๋ว ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว ต้นหอมผักชีใส่เข้าไป กินคนเดียว ให้ทำเยอะ เยอะจริงๆ เพราะว่าข่อยบ่ได้ใส่หน่อไม้ ก็บอกแล้วเนาะ ข่อยปวดหัวเข่า ข่อยก็เลยบ่ใส่ ข่อยใส่แต่เห็ดหอมลงไป แล้วก็มีไข่ ไข่นี่ก็ไม่ดีสำหรับหัวเข่าเหมือนกันนะจ๊ะเด้อ ใส่มันเดือดสักพัก ถึงสิปิด ร้อนเต็มที่วันนี้ พากินกระเพาะปลาได้จ้ะเด้อ เพาะปลาเราบ่ได้ใส่ผัดเส้นหมี่แล้วจ้ะเด้อ เพาะปลาล้วนๆ อร่อยแบบล้วนๆ ของเรานี่แหละ โอเค ข่อยบ่ได้ใส่เส้นหมี่แล้วจ้ะเด้อ อันนี้น้ำตาล มาปรุงรส อันนี้เป็นน้ำส้มนะ อันนี้เป็นหัวน้ำส้มเด้อ กินเปรี้ยวมากอะท้องเสีย น้ำปลาหน่อย พอ เยอะๆ กินบ่ได้ ไปโทษผู้ใด ใส่ไปเลยพริกป่น หนึ่งช้อน พริกไทยละทีนี้ หอมผักจิก เขาเลยเบิ่ง อร่อยไหม ที่เหลือตัวนั้น ค่อยเอาไว้กินกับเส้นหมี่จ้ะ กระเพาะปลาแท้เด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นแคบหมูเด้อ บ้านหลังนี้ถ้ากินกระเพาะปลาก็ว่ากินกระเพาะปลา ถ้าว่าเอาหนังหมูมาเฮ็ดกระเพาะปลาก็สิบอกว่าหนังหมู โอ้ เผ็ดจ้ะวะ สุดยอดจ้ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย เผ็ด โอ้ย ข้อยใส่พริกเยอะเกินไปจ้ะ ท้องไส้ข้อยบ่ค่อยดีนำ เป็นโรคกระเพาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า